ค่ะในช่วงที่แล้วนะคะเราได้เห็นเส้นทางเดินนะคะที่มีแต่ความรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมาโดยตลอดค่ะแต่ ก็มีช่วงเบรกก็คือช่วงของโควิดที่เข้ามานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีการบริหารจัดการอย่างไรและเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ทีนี้โควิดมารอบแรกเป็นไงคะ
ก็ต้องปรับตัวมากค่ะ เพราะว่าลูกค้าเราเข้ามาไม่ได้เลยเพราะลูกค้าเราเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่
ค่ะ ถูกสั่งปิดด้วยถูกไหมถูกสั่งปิดค่ะตอนนั้นกี่เดือนนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ตอนนั้นประมาณ 2 เดือนได้ค่ะ ที่ถูกสั่งปิดแล้วก็เรามีพนักงานจริงๆ พนักงานดีวาน่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น therapist
อ่า
แล้ว therapist เนี่ยก็อายุเยอะด้วย อยู่กับเรามาตอนนี้คือเราเปิดมา
อืม
20 เข้าปีที่ 21 ละ
ค่ะ
นะคะ อายุเยอะสุดเนี่ยก็จะแตะ 60 ละนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีในการที่จะดูแลพนักงานของเรา
อืม ตอนนั้นมีประมาณสักกี่คนคะ
400 ค่ะ
400
400 พนักงานทั้งบริษัท
โอ้
400 คน
ค่ะค่ะแล้วเราทำยังไงกับพนักงาน
ค่ะ พนักงานบางคนก็ without pay สลับกัน without pay นะคะ
อื ม
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือโรสเจอทีมที่เป็น talent ขึ้นในบริษัท
อืม
นะคะ คือเราเองมีการปรับโครงสร้างการทำงานภายใน จากน้องๆในทีม Marketing เนี่ยที่เขาทำงานกันเฉพาะ
ค่ะ
Marketing
อืม
หรือน้องทีมเซลล์ด้านหน้าเนี่ยเรามาลองหากันว่าเราจะมีวิธีการหารายได้ให้บริษัทได้ยังไง โชคดีของดีวาน่ามากที่เรามีธุรกิจเรามีสินค้าในมือหลายหลายหลายตัว เพราะฉะนั้นน้องๆก็เลยบอกว่าพี่โรสค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราขาย product กันก่อน
อืม
สปาเราปิดแต่เรามี Product ขาย
ค่ะ
นะคะ เราเปิดแพลตฟอร์มที่เรียกว่าออนไลน์ ปรับ mindset พนักงานจากที่ทำงานแยกกันเป็นหน่วยๆเนี่ย sales กับ marketing อยู่ต้องร่วมมือกัน ในการที่จะมองหาวิธีการ draw ลูกค้าเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นการคิดไม่ได้มาจากทีมบริหารอย่างเดียว มันเป็นการบริหารจากทีมน้องๆที่อยู่ในทีมของดีวาน่าทุกคน แล้วมันทำให้โรสรู้ว่าการทำงานหรือช่วงโควิดช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นก็จริงนะคะ แต่เป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราเห็น young blood เห็นความร่วมมือและปรับโครงสร้างองค์กรทำให้พนักงานทุกคนก้าวออกมาเป็น
อืม
leader
ข้อสำคัญเนี่ยค่ะคือว่าผู้บริหารต้องฟังด้วยท่านผู้ชมคะถ้าเผื่อว่าธุรกิจที่ทำงานโดยที่ว่า top down อย่างเดียวนะมันไม่เกิดความร่วมมือหรือปฏิสัมพันธ์ลูกน้องก็จะรอสั่งมาละกันฉันทำแต่ถ้าเผื่อธุรกิจที่เราอยู่กันอย่างชนิดที่ว่ารับฟังซึ่งกันและกันเนี่ยเวลาวิกฤตเนี่ยค่ะจะเห็นเยอะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็อยากที่จะช่วยบริษัทก็จะแสดงความคิดเห็นอะไรออกมาแล้วคนที่รู้ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่พวกเรานะคนรู้ดีที่สุดคือคนอยู่หน้างานเขาจะรู้ว่า
ใช่ใช่ค่ะ
มีอะไรยังไงหยิบจับมันทำอะไรได้บ้างถูกไหมฮะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ รวมถึงกลุ่มลูกค้าด้วยนะคะ อย่างน้องที่ Central Embassy เรามาประชุมกันเราบอกว่า
ค่ะ
เราจะดูทรีทเมนต์รอลูกค้าคนไทยเข้ามาได้ยังไง
ค่ะค่ะ
เพราะว่าพอหลังจากที่เปิดโควิดมาเนี่ยมันจะมีช่วงที่คนไทยกลัวยังไม่กล้าเข้ามานะคะ
ค่ะ
เราก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเราทำโปรโมชั่น น้องเขาก็ช่วยคิดโปรโมชั่น เริ่มกันปรากฏว่า ช่วงเปิดโควิดมาเนี่ย Embassy ทำรายได้สูงกว่ายอดปกติที่เขาเคยทำมา
อืม
ค่ะ
ถูกไหมคะตอนหลังก็เลยพัฒนาเป็นออนไลน์เพราะว่าได้รับการตอ่บรับ
ใช ใช่ค่ะ เราก็มาเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์เลยค่ะ ตั้งแต่มีนาปีที่แล้ว Line OA Facebook Active มากขึ้น เพราะจริงๆ Facebook เนี่ยจริงๆ ฐานลูกค้าที่อยู่ข้างใน Facebook เราเป็นต่างชาติเยอะ มันก็เลยทำให้เกิดการขายเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้นนะคะ
อืม
น้องๆเองเขาก็เข้าไปศึกษามากขึ้นทำให้ตอนนี้ธุรกิจของเราค่อยๆ
อืม
ขับเคลื่อนเข้าสู่ดิจิทัลมากขึ้น
อืมค่ะถ้าอีกหน่อยนวดดิจิทัลได้คงทำแล้วนะ
<laughs> ตอนนี้คุยกับลูกค้าตีหนึ่งยังคุยกันอยู่เลยค่ะ
<laughs> ค่ะและทีนี้เนี่ยอยากทราบว่ารอบหนึ่งของโควิดกับรอบสองของโควิดเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความแตกต่างไหม
แตกต่างที่ลูกค้านะคะอันนี้ที่เราต้องบอกก่อนว่าช่วงปิดเนี่ยช่วงโควิดรอบแรกเนี่ยจะไม่มีใครไลน์เข้ามาถามแค่ว่า
อืม
ราคาพิเศษแต่ว่ายังไม่กล้าเข้ามานวดเขารอก่อน
ค่ะ คือตอนนั้นทุกคนหยุดอยู่บ้านหมด
ใช่
อยู่ในวินัยอันดีงาม
จริง แต่ตอนนี้คือช่วงปิดโควิดเนี่ยทุกคนถามกันมาว่าเปิดหรือยังคะ
ค่ะ
คือลูกค้าเนี่ยเริ่มรู้ว่าเขาจะปฏิบัติตัวยังไงจะป้องกันยังไงเวลาเข้ามาใช้แล้วด้วยสถานที่เราเนี่ยเขามีความคุ้นเคย
อ่า ค่ะ ซึ่งความจริงเป็นเรื่องแปลกนะเพราะว่าอะไรที่มันเหมือนต้องมาสัมผัสกับตัวเราเนี่ยเขาน่าจะกลัว
คือเรามีมาตรการในการป้องกันอยู่แล้วนะคะ ว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องมีการควอรันทีนตัวเองก่อนที่จะเข้ามากี่วันถ้ามาจากต่างจังหวัดนะคะ ต้องมีการเช็คว่าเขาปลอดภัยจากโควิด แต่พอเข้ามาที่สถานที่เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็น private room นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าแขกจะมา1หรือ2คน ถ้าเขามาคือเขาได้ห้องส่วนตัว เขาได้แอร์แยกทุกอย่างเขาเป็น private ใช่ค่ะ
แอร์แยกใช่ข้อสำคัญ และทราบว่าของดีวาน่าเนี่ยเรามีการพัฒนาบุคลากรแล้วก็มีการตั้งใจที่จะสร้างบุคลากรด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหัวใจเลย
ค่ะ
นะคะดีวาน่าเปิดโรงเรียนนะคะ เดิมทีเนี่ยเราทำ training ภายในบ้านก็คือภายใน in-house ของเรา แต่หลังจากนั้นเนี่ย โรสได้ทำความร่วมมือกับทางสถานศึกษานะคะ ทางทีมปวส นะคะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยที่ขาดโอกาสเนี่ยเข้ามาที่ดีวาน่าเนี่ยเรามีคุณครู training ให้ แต่ที่สำคัญคือเขาจะยังได้เงินจากการที่เขาได้เข้าฝึกงาน เพราะฉะนั้นเด็กจะไม่ได้แค่เรียนอย่างเดียว เขาจะยังมีรายได้
อืม
หลังจากที่เขาทำหลักสูตร 1 ปีที่เป็นนักเรียนทุนกับดีวาน่าเสร็จเนี่ย เราสามารถให้เขาเทียบโอนเข้าไปศึกษาต่อในปวส
อืม
และในระหว่างที่เรียนปวสเนี่ยโรสทำความร่วมมือคือเขียนหลักสูตรร่วมกันแล้วเนี่ยเด็กสามารถเรียนและทำงานไปพร้อมกันได้
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กจะไม่ขาดรายได้เลยในระหว่างที่เรียนค่ะ
อืม ค่ะ หาก็ผสมกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากจะให้คุณโรสเนี่ยสรุปบทเรียนจากเรื่องของการที่เราเจอภาวะวิกฤตแล้วก็ให้กำลังใจท่านผู้ชมด้วย
ทุกวิกฤตมีโอกาสค่ะโรสเชื่อว่าทุกๆท่านถ้าเกิดเรามี mindset ที่ไม่ยอมแพ้ เราจะสามารถผ่านไปด้วยกันได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ได้เห็นตัวอย่างแล้วนะคะว่าในวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาสจริงๆแต่ว่าเรานั่งรอโอกาสเฉยๆไม่ได้เราก็จะต้องคิดหาทางและขณะเดียวกันถ้าเรามี ลูกน้องเรามีทีมงานเนี่ยค่ะทุกคนก็จะเป็น asset ที่ดีของเรา
ใช่ค่ะ
ในวันนี้นะคะคุณโรสก็จะมีของแจกค่ะโดยที่คุณโรสจะขอมอบเป็น
hand cream ค่ะ
hand cream ค่ะ10 รางวัลนะคะก็เพียงแต่ว่าท่านผู้ชมได้เขียนติชมรายการเข้ามานะคะค่ะในวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะก็ได้ความรู้แล้วก็ชมเรื่องของสปาแล้วก็เรื่องของการชิมนะคะคาเฟ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีในตอนต่อไปค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้สิ่งที่เราเรียนรู้จาก DivanaSpa ได้ก็คือ อย่ามองให้วิกฤตเป็นปัญหานะครับ ต้องมองว่าวิกฤตนั้นคือโอกาส แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมเสมอนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะได้รับของสมนาคุณจาก DivanaSpa นะครับ ตอนนี้เขาใจดีมากครับเขามอบครีมทามือให้กับคุณผู้ชม 10 ท่านแรกครับที่เข้ามาติชมรายการของเรา ถ้าหากว่าท่านไหนที่อยากจะได้นะครับก็พิมพ์เข้ามาได้เลยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป หลังจากนั้นครับพิมพ์เข้ามาใน inbox ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์แล้วเดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับ